สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ วันนี้เราพบกันในวันอังคารที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริดวงนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ ดัชนีตลาดนั้นปิดอยู่ที่ระดับ 1,297.15 จุด เพิ่มขึ้น 0.08 จุดนะคะ หรือว่าคิดเป็น 0.01% มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 21,161.90 ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซต์วันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท R&B Food Supply จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น RBF ค่ะ ราคาหุ้น RBF ในภาคเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ ดิ่งตัวลงแรงนะคะ เกือบสัมผัสกับราคาฟลอร์ที่ 4 บาท 94 สตางค์เลยทีเดียวค่ะ โดยหุ้น RBF นะคะ ก็ปิดการซื้อขายในภาคเช้าที่ผ่านมา 5 บาทค่ะ ลดลง 2.05 บาทนะคะ หรือว่าคิดเป็น 29.08% มูลค่าการซื้อขาย 121.68 ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้นะคะ หุ้น RBF ก็มี sentiment ในเชิงลบนะคะ จากข่าวการที่ถูกถอดออกจาก MSCI Small Cap Index ที่ประกาศหุ้นเข้าออกประจำรอบการประกาศเดือนสิงหาคมค่ะ ไปดูงบการเงินของ RBF ในไตรมาสที่ 2/67 บ้างนะคะ มีกำไรสุทธิ 102.31 ล้านบาทค่ะ เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ มีกำไรสุทธิ 153.28 ล้านบาท และ 6 เดือนแรกนะคะ หรือว่าครึ่งปีแรกของปี 67 มีกำไรสุทธิ 274.09 ล้านบาท เทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อน มีกำไร 300.02 ล้านบาทค่ะ ไตรมาสที่ 2/67 นะคะ RBF มีรายได้จากการขายและให้บริการ 1,030.55 ล้านบาทค่ะ ลดลง 25.47 ล้านบาท หรือ 2.41% year on year เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 2/66 นะคะ ที่มีรายได้จากการขายและบริการอยู่ที่ 1,056.02 ล้านบาทนะคะ โดยรายได้ที่ลดลงค่ะ มีสาเหตุหลักมาจากยอดขายต่างประเทศที่ลดลง 98.45 ล้านบาท หรือลดลง 31.54% year on year ค่ะ สาเหตุหลักมาจากลูกค้าอุตสาหกรรมกลุ่มวัตถุแต่งกลิ่นรสและสีผสมอาหารค่ะ ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยนะคะ ก็ได้ระบุในบทวิเคราะห์หลักทรัพย์วันนี้นะคะว่า RBF รายงานกำไรสุทธิในไตรมาสที่ 2/67 ที่ 102 ล้านบาท ลดลง 33% year on year และ 40% Q on Q ต่ำกว่าประมาณการของบล. KGI 19% และต่ำกว่า Consensus คาด 22% แต่อย่างไรก็ดี คาดว่าผลการดำเนินงานของ RBF จะฟื้นตัวขึ้นในไตรมาสที่ 3/67 ปัจจัยหนุนหลักมาจากยอดขายในประเทศและการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ คือน้ำหวานเข้มข้นแฮลบูบอยรูปแบบซองถุงซิปล็อก วางจำหน่ายที่ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ในเดือนสิงหาคม 67 สำหรับคำแนะนำนะคะที่บล. KGI นะคะให้ RBF นะคะแนะนำ outperform นะคะราคาเป้าหมาย 10 บาท 80 สตางค์ค่ะ และนี่นะคะก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรามาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ ติดตามต่อที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะคะ และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram ค่ะ เช่นเคยรับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel นะคะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์หมดเวลาลงแล้วพบกันได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลา 14 นาฬิกาวันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ